ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ จะเป็นเรื่องของลวดกำมะหยี่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาสอนในเรื่องของการทำกรวยไหว้ครูจากลวดกำมะหยี่นะคะจะได้ เก็บไว้ได้นานไม่เหี่ยวเฉาได้ง่ายเนาะเพราะว่าเด็กๆก็ต้องมีกิจกรรมไหว้ครูกันทุกปีอยู่แล้วนะคะเผื่อว่าจะทำให้ลูกหลานกัน อย่างแรกเลยก็ต้องมีกระดาษแข็งก่อนนะคะ ตัดกระดาษแข็งนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นรูปกรวยนะคะแล้วก็เอาแม็กเอาสกอตเทปติดไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้ปักดอกไม้ได้เนี่ยด้านในนะคะเราก็จะต้องมีโฟมนะคะที่ปักดอกไม้ได้อันนี้ก็คือตัดมาพอดีกับข้างในแล้วนะคะพอได้ทั้งกระดาษแข็งได้ทั้งโฟมแล้วนะคะเราก็จะหุ้มตัวกระดาษแข็งตัวนี้นะคะให้เป็นคล้ายๆกับกรวยของกระทงแบบนี้นะคะ โดยใช้นะคะลวดกำมะหยี่สีเขียวค่ะ แล้วก็ใช้ ปืนกาวนะคะใช้ปืนกาวนะคะในการติดนะคะลงไปบนกรวยกระดาษแข็งของเรานะคะตอนนี้ก็อุ่นปืนกาวไว้ให้ร้อนแล้วนะคะแล้วก็แต้มเริ่มจาก ด้านล่างขึ้นไปนะคะ ก็หมุนนะคะไปเรื่อยๆตามความยาว นะคะของกรวยได้เลยนะคะ พอใกล้จะ หมด นะคะเส้นแล้วก็ เอา นะคะกาวร้อนหยอดนะปืนกาวหยอดนะคะ แล้วก็ติดไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ติดดีก่อนแล้วเราก็ ต่อเส้นต่อไปไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเต็ม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำกรวยนะคะซึ่งทำเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของดอกไม้ที่จะนำมาใช้นะคะ เป็น เครื่องประดับนะคะในการไหว้ครูนะคะก็จะมีนะในส่วนของดอก มะเขือนะคะดอกมะเขือเนี่ยนะคะในความเป็นจริงดอกมะเขือมันจะ ค้อมนะค้อม หน้าลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ดอกมะเขือลงไปนะในกรวยไหว้ครูเนี่ยมันแทนนะคะเรื่องของความอ่อนน้อมนั่นเองนะเป็นนักเรียนก็ต้องมีความอ่อนน้อมต่อครูบาอาจารย์นะคะ อันที่สองนะที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือดอกเข็มนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เข็มสีแดงใช่ไหมคะดอกเข็มมีเกสรด้วยนะคะ เข็มเนี่ยนะคะความหมายของการไหว้ครูเข็มเนี่ยแปลว่า ความฉลาดหลักแหลมนะคะแล้วในตัวของดอกเข็มเนี่ยมันจะมีเกสรที่ถ้าเราดึงออกมาแล้วมีน้ำหวานนะก็คือความ หวานนะคะของความรู้นะที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวของ <coughs> ข้าวตอกนะคะข้าวตอกก็คือการเอาข้าวนะคะข้าวเปลือกเนี่ยนะคะรวงข้าวเปลือกเนี่ยมาคั่วให้มันแตกออกนะคะอาจจะแปลว่าเป็นเรื่องของสติปัญญาที่มันนะคะความรู้ที่มันแพร่กระจายออกก็ได้แล้วก็เป็นเรื่องของความแบบอดทนอยู่ในระเบียบวินัยเพราะว่าข้าวตอกเนี่ยข้าวสารเนี่ยเราไม่สามารถขออภัยค่ะข้าว เปลือกเราไม่สามารถคั่วแล้วเป็นข้าวตอกได้ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดเขาทนกับความร้อนไม่ได้ก็จะเป็นแค่ข้าวเปลือกคั่วแค่นั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า สามารถอดทนนะอยู่ในระเบียบวินัยได้เหมือนแบบนักเรียนอยู่ในระเบียบวินัยของคุณครูได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะกลายเป็นนะคะข้าวตอกที่ สีขาวนะคะแผ่กระจายออกมาได้นะคะแล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือหญ้าแพรกนะคะหญ้าแพรกเนี่ย จะเป็นเรื่องของนะคะ มันเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะแบบเหมือนกับแบบการเรียนรู้อะไรที่แบบเรียนรู้ได้ง่ายนะคะ อันนี้นะก็แพร่กระจายนะคะเจริญเติบโตได้ง่ายก็จะเป็นส่วนของหญ้าแพรกนะคะทำจากลวดกำมะหยี่ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการทำนะคะ แต่ละดอกกันนะคะ ใน part ที่2นะคะเดี๋ยว part ที่2จะมาบอกว่า ดอกเข็มทำยังไงนะคะดอกมะเขือทำยังไงข้าวตอกทำยังไงแล้วก็ หญ้าแพรกนะคะทำยังไง นะคะ